เรียนคุณครูประจำวิชาสังคมศึกษา วันนี้กลุ่มพวกเราจะมานำเสนอเรื่องทรัพยากรธรรมชาติของทวีปอเมริกาเหนือ เสนอครูกองทรัพย์เวชศาสตร์ สมาชิกในกลุ่ม หนึ่ง นายธนกรธัญการเลขที่แปด สอง นางสาวธนชยาพรชัยสิงหานเลขที่ยี่สิบสอง และกับผมนายนรวัฒน์กุลสุวรรณเลขที่เก้าครับ ทวีปอเมริกาเหนือมีลักษณะดินที่แตกต่างกันตามสภาพภูมิอากาศและวัตถุต้นกำเนิดดิน มีทั้งดินที่มีความอุดมสมบูรณ์มากและดินที่มีความอุดมสมบูรณ์น้อย ดินในทวีปอเมริกาเหนือในแต่ละบริเวณมีลักษณะดังนี้ หนึ่ง ดินในเขตภูมิอากาศแบบร้อนชื้น ลักษณะของดินบริเวณนี้มีอุณหภูมิเฉลี่ยค่อนข้างสูง จึงทำให้มีการทำลายอินทรีย์วัตถุในดินสูง และยังมีปริมาณน้ำฝนมาก ทำให้เกิดการชะล้างแร่ธาตุออกจากดิน ทำให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์ต่ำ บริเวณที่พบ พบได้ทางตอนใต้ของภูมิภาคอเมริกากลาง และหมู่เกาะในทะเลแคริบเบียน สอง ดินในเขตภูมิอากาศแบบทะเลทราย ลักษณะของดิน เนื้อของดินเป็นทราย และมีการสะสมของดินเหนียวน้อย ดินขาดอินทรีย์วัตถุและมีการระเหยน้ำมาก จึงมีความอุดมสมบูรณ์น้อย บริเวณที่พบทางตะวันตกของทวีปอเมริกาเหนือ ประเทศแคนาดา เม็กซิโก และสหรัฐอเมริกา สาม ดินในเขตภูมิอากาศแบบอบอุ่นชื้น และเมดิเตอร์เรเนียน ลักษณะของดินเป็นดินที่มีความอุดมสมบูรณ์ปานกลาง บริเวณที่พบ ทางตะวันออกและตะวันออกเฉียงใต้ของสหรัฐอเมริกา สี่ ดินในทุ่งหญ้าเขตอบอุ่น ลักษณะของดิน มีชั้นดินที่หนา ได้รับอินทรีย์วัตถุจากต้นหญ้า จึงเป็นดินที่มีความอุดมสมบูรณ์ บริเวณที่พบ ทุ่งหญ้าแพรรีในประเทศแคนาดาและสหรัฐอเมริกา ห้า ดินในเขตที่ราบลุ่มแม่น้ำ ลักษณะของดิน เป็นดินตะกอนที่มีความอุดมสมบูรณ์ บริเวณที่พบ ที่ราบลุ่มแม่น้ำมิสซิสซิปปี สหรัฐอเมริกา หก ดินในเขตภูมิอากาศหนาวกึ่งขั้วโลก และภูมิอากาศชื้นภาคพื้นทวีป ลักษณะของดิน เป็นดินที่เกิดจากการสลายตัวของหินอัคนีและหินชั้น การระเหยของน้ำมีน้อย เพราะอยู่ในอากาศหนาว ดินชั้นบนขาดความอุดมสมบูรณ์ บริเวณที่พบทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือของสหรัฐอเมริกา และประเทศแคนาดา เจ็ด ดินในทุ่งน้ำแข็ง ลักษณะของดิน เป็นดินที่ถูกปกคลุมด้วยธารน้ำแข็ง เป็นเวลานานจึงมีความอุดมสมบูรณ์ต่ำมาก บริเวณที่พบประเทศแคนาดาและเกาะกรีนแลนด์ แปด ดินในเขตทุนดรา ลักษณะของดิน เป็นดินที่มีความเป็นกรดสูง มีน้ำแข็งแทรกอยู่ในดิน และมีน้ำน้อย หินและอินทรีย์วัตถุสลายตัวได้ช้า จึงมีสารอาหารให้พืชต่ำ บริเวณที่พบ ทางตอนเหนือของประเทศแคนาดา เก้า ดินภูเขา ลักษณะของดิน ดินชั้นบนบางจึงเป็นดินที่มีความอุดมสมบูรณ์น้อย บริเวณที่พบ ในเขตป่าไม้ต่างๆ
แหล่งแม่น้ำ หนึ่ง แม่น้ำมิสซิสซิปปี้ เป็นแม่น้ำในสหรัฐอเมริกา มีความสำคัญที่สุดในทวีปอเมริกาเหนือ ต้นกำเนิดเกิดจากเขตเทือกเขาร็อกกี้ มีสาขาสำคัญหลายสาย และไหลลงสู่อ่าวเม็กซิโก สอง แม่น้ำมิสซูรี ต้นกำเนิดจากเทือกเขาทางตะวันออกของเทือกเขาร็อกกี้ ไหลมารวมกันกับแม่น้ำมิสซิสซิปปี้ทางตอนเหนือของรัฐมิสซูรี สาม แม่น้ำรีโอแกรนด์ เป็นแม่น้ำในสหรัฐอเมริกา ต้นกำเนิดจากเทือกเขาร็อกกี้ในรัฐโคโลราโด และไหลผ่านรัฐนิวเม็กซิโก เมื่อเข้าสู่รัฐเท็กซัส เป็นแนวเขตแดนระหว่างสหรัฐอเมริกากับประเทศเม็กซิโก แล้วไหลลงสู่อ่าวเม็กซิโก สี่ แม่น้ำยูคอน ต้นน้ำเกิดจากเทือกเขาร็อกกี้ในเขตแดนสหรัฐอเมริกาและประเทศแคนาดา ไหลผ่านรัฐบริติชโคลัมเบียและดินแดนยูคอนของประเทศแคนาดา เข้าสู่รัฐอะแลสกาของสหรัฐอเมริกา และไหลลงสู่ทะเลเบริง ห้า แม่น้ำซัสแคตเชวัน เป็นแม่น้ำภาคกลางของประเทศแคนาดา ต้นน้ำเกิดจากเทือกเขาร็อกกี้ ช่วงต้นของแม่น้ำซัสแคตเชวันมีสาขาสำคัญสองสาย คือ แม่น้ำนอร์ทซัสแคตเชวัน และแม่น้ำเซาท์ซัสแคตเชวัน ไหลมารวมกันทางทิศตะวันออกของเมืองพรินซ์แอลเบิร์ต ไหลผ่านรัฐซัสแคตเชวันและรัฐแมนิโทบา ลงสู่ทะเลสาบวินนิเปก หก แม่น้ำโคลัมเบีย เป็นแม่น้ำสำคัญทางด้านตะวันตกของทวีปอเมริกาเหนือ ต้นน้ำเกิดจากเทือกเขาร็อกกี้ในรัฐบริติชโคลัมเบียของประเทศแคนาดา ไหลเข้าสู่สหรัฐอเมริกาในรัฐวอชิงตัน และไหลเป็นแนวเขตแดนระหว่างรัฐวอชิงตันกับรัฐออริกอน ลงสู่มหาสมุทรแปซิฟิก เจ็ด แม่น้ำโคโลราโด เป็นแหล่งแม่น้ำสำคัญของรัฐต่างๆ ในเขตภูมิอากาศแห้งแล้งทางตะวันตกของสหรัฐอเมริกา มีการสร้างเขื่อนแม่น้ำในหลายแห่งเพื่อการชลประทานและการผลิตกระแสไฟฟ้า ต้นน้ำเกิดจากที่สูงของเทือกเขาร็อกกี้ ไหลมาทางตะวันตกของสหรัฐอเมริกา สู่อ่าวแคลิฟอร์เนียในประเทศเม็กซิโก แปด แม่น้ำเซนต์ลอเรนซ์ เป็นแม่น้ำที่เป็นเส้นเขตแดนธรรมชาติระหว่างสหรัฐอเมริกากับประเทศแคนาดา เป็นเส้นทางการเดินเรือสายสำคัญจากกลุ่มทะเลสาบแกรนด์เลก ซึ่งเป็นแหล่งอุตสาหกรรมและมีประชาชนหนาแน่นกับมหาสมุทรแอตแลนติก เก้า แม่น้ำเฟรเซอร์ เป็นแม่น้ำในเขตประเทศแคนาดา ต้นน้ำเกิดจากที่สูงทางตะวันตกของเทือกเขาร็อกกี้ ไหลผ่านรัฐแอลเบอร์ตา ลงสู่ช่อง ลงสู่ช่องแคบจอร์เจียทางใต้ของเมืองแคนคูเวอร์
ทะเลสาบ กลุ่มทะเลสาบแกรนด์เลกหรือทะเลสาบทั้งห้า ทะเลสาบซูพีเรีย ทะเลสาบมิชิแกน ทะเลสาบฮูรอน ทะเลสาบอีรี ทะเลสาบเทริโอ ตั้งอยู่ในแนวเขตระหว่างสหรัฐอเมริกากับประเทศแคนาดา ทะเลสาบวินนิเพก ทะเลสาบแกรนด์เลก ทะเลสาบแกรนด์แบ ในประเทศแคนาดา และทะเลสาบแกรนด์ชอตในประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ แร่และพลังงาน เขตเทือกเขาอะแลสกา สหรัฐอเมริกา และเทือกเขาโคสต์ในรัฐบริติชโคลัมเบีย ประเทศแคนาดา เป็นแหล่งสังกะสี เงิน ทองแดง ตะกั่วน้ำมัน และก๊าซธรรมชาติ ฟอสเฟต ยิปซัม และยูเรเนียม เขตเทือกเขาร็อกกี้ สหรัฐอเมริกา และประเทศแคนาดา เป็นแหล่งแร่ทองแดง เงิน สังกะสี น้ำมัน และก๊าซ ยิปมัน ยูเรเนียม เขตหินเก่าแคนาเดียนชิลด์ เป็นแหล่งแร่เหล็กและยูเรเนียมค่ะ เทือกเขาทางตะวันออกและเทือกเขาแอปาเลเชียน เป็นแหล่งกำเนิดหินน้ำมันและก๊าซธรรมชาติ สูงเม็กซิโกเป็นแหล่งแร่หิน ทองคำ ทองแดง ตะกั่ว สังกะสี และดีบุก บริเวณอ่าวเม็กซิโกเป็นแหล่งน้ำมัน บริเวณอ่าวเม็กซิโกเป็นแหล่งน้ำมันและก๊าซธรรมชาติ เขตทะเลสาบแกรนด์เลกเป็นแหล่งแร่เหล็ก ป่าไม้ หนึ่ง ป่าไม้สน ลักษณะของป่าเป็นป่าชนิดต่างๆจำนวนมาก เช่น ซีดาร์ สนแดง สนขาว ดักลาสเฟอร์ สปรูซ บริเวณที่พบนะคะ บริเวณที่มีอากาศหนาวกึ่งขั้วโลกตามแนวชายฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิก เขตทวีปจนถึงรอบอ่าวฮัดสันในประเทศแคนาดาค่ะ สอง ป่าผสม ลักษณะของป่าเป็นป่าที่ผสมระหว่างป่าไม้ผลัดใบกับป่าสน เป็นไม้ผลัดใบที่ขึ้นปะปนกับสนขนาดใหญ่ ลำต้นสูง พันธุ์ไม้ผลัดใบที่พบ เช่น โอ๊ก เมเปิล เบิร์ช เมอร์เซนัส บริเวณที่พบ บริเวณที่มีภูมิอากาศอบอุ่นชื้นในสหรัฐอเมริกา ด้านตะวันออกของประเทศ และบริเวณภูมิอากาศชื้นภาคพื้นมหาสมุทรชายฝั่ง มหาสมุทรแปซิฟิกของประเทศแคนาดาค่ะ สาม ป่าเมดิเตอร์เรเนียน ลักษณะของป่าเป็นป่าไม้พุ่มและไม้ไม่ผลัดใบ เช่น ไม้ตระกูลส้มและองุ่น บริเวณที่พบทางตะวันตกของสหรัฐอเมริกาค่ะ สี่ ป่าดิบชื้น ลักษณะของป่าเป็นไม้ที่พบในภูมิอากาศร้อนชื้น บริเวณที่ฝนตกชุกชุม และมีต้นไม้หนาแน่น ถ้าเป็นบริเวณที่มีฝนตกน้อยจะเป็นป่าไม้ปะปนกับทุ่งหญ้าค่ะ บริเวณที่พบภูมิภาคอเมริกากลาง และหมู่เกาะในทะเลแคริบเบียนค่ะ ห้า ทุ่งหญ้า ลักษณะของป่า แบ่งเป็นทุ่งหญ้าเขตอบอุ่นมีขนาดกว้างใหญ่เป็นทุ่งหญ้าสูง เรียกว่าทุ่งหญ้าแพรรี หรือทุ่งหญ้าเขตร้อน บริเวณที่พบตอนกลางของทวีปในสหรัฐอเมริกา และทะเลทรายเขตร้อนในประเทศเม็กซิโกค่ะ หก ไม้พุ่มมีหนาม ลักษณะของป่า พืชในตระกูลกระบองเพชรไม่มีหนาม และหญ้าใบแข็ง บริเวณที่พบ เขตทะเลทรายในเขตอบอุ่นในสหรัฐอเมริกา และทะเลทรายเขตร้อนในประเทศเม็กซิโกค่ะ สัตว์ป่า เขตเทือกเขาสูงทางตะวันตก เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของกวางมูส แพะภูเขา แกะเขาใหญ่ นกอินทรีหัวขาว หมีกริซลี่ เขตหนาวเย็นเป็นที่อยู่อาศัยของหมีขั้วโลก กวาง กวางแคริบู หรือกวางเรนเดียร์นั่นเองค่ะ เขตที่ราบแกรนด์เบรส เดิมทีเป็นที่อยู่อาศัยของไบซันจำนวนมาก ปัจจุบันลดน้อยลงเนื่องจากมีแหล่งที่อยู่อาศัยของหมาป่าค่ะ เขตเทือกเขาแอปพาเลเชียน เป็นที่อยู่อาศัยของแรคคูน ไก่งวง เหยี่ยวแดง กระรอกบินค่ะ เขตเทือกเขา
เขตเทือกเขาสูงทางตะวันตกของเม็กซิโก
ที่อยู่อาศัยของหมาป่าเม็กซิกัน หมีดำ แรคคูน สุดท้ายนี้กลุ่มพวกเราขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ